เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ กับ Honda Civic FC นะคะ 1.8 ตัว EL นะคะ ได้รถปี 2021 ตัวรถด้านนอกจะได้เป็นสีขาวเดิมโรงงานเลย แล้วก็ภายในนะคะ สภาพใหม่กริบเลยนะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดิมโรงงานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีนนะ เลขไมล์วิ่งไปแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ กับราคาค่าตัว 635,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 บาทนะ หากใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดรถเพิ่มเติมนะคะ สามารถดูคลิปนี้ให้จบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับออมรถมือสองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีรถเก๋งแบรนด์หลักมาให้ได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็น Honda Civic FC นะคะ 1.8 ตัว EL นะได้ตัวท็อปสุดเลยนะคะ แล้วได้รถปี 2021 เลขไมล์แค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ กับราคาค่าตัว 635,000 บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นนะ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาจะได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะ ตัดกับตัวรถสีขาวเลย ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบเลย แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ สภาพสวยนางฟ้าเลยนะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ เดิมโรงงานนะ ล้อแม็กเดิมโรงงานเลย ขอบยางจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ ลูกค้า ขอบล้อนะคะไม่มีรอยขูดนะคะ ขีดหรือปีนฟุตบาทมานะ ดอกยางเหลือๆเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวแก้มรถมาให้แบบนี้นะ ดอกยางใช้งานได้อีกยาวๆไปเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัว แล้วคันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะคะ มีกล้อง Honda Lane Watch มาให้แบบนี้เลยนะ นี่ตัวรถด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะ แล้วภายในของเขาจะได้เป็นคุมโทนสีดำแบบนี้ นี่ตัวเบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดิมโรงงานสภาพเบาะสวยใหม่กริบเลยนะ แล้วตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะคะ เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าด้วย แล้วก็คอนโซลหน้านะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลยสภาพเบาะสวยกริบ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะ นี่หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆไม่มีถอดไม่มีแกะนะนี่สภาพหัวน็อตสวยๆแบบนี้ แล้วก็โครงสร้างเม็ดอาร์ตเดิมนะ นี่โครงสร้างเม็ดอาร์ตแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้ไปเลย เรียงกันสวยๆแบบนี้ไปเลยนะ มาดูในส่วนของตัว ห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะ นั่งสะดวกสบายนะคะ ลูกค้าไม่แออัดแน่นอน เบาะหนังด้านหลังเช่นเดียวกันนะ สภาพเบาะสวยใหม่กริบนะคะ ไม่มีฉีกขาด กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะของ Honda เลยนะ บอดี้ตัวรถด้านข้างเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้ไปเลย รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกามาแน่นอนนะคะ ด้านท้ายก็ได้เสากาดแบบครีบฉลามนะ คันนี้ติดตั้งสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เลยนะ คันนี้ได้เป็นท่อคู่ด้วยนะคะ ลูกค้า ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียมแบบนี้นะ ไฟท้ายได้เป็นแบบเดิมโรงงานกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมีให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระนะคะ นี่เก็บของได้เยอะมากๆนะ มีถาดรองท้ายไปให้แบบนี้เลยตรงรุ่นเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมโครงสร้างเดิมหัวน็อตเดิมนะ ไม่มีถอด ไม่มีแกะมานะคะ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่ก็มีให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ นี่อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบเลย รอยซีลทางมะพร้าวเดิมๆโรงงานแบบนี้นะ หัวน็อตฝาท้ายนะคะ ไม่มีถอด ไม่มีแกะมาแน่นอน หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆขา ในส่วนของบอดี้ฝั่งนี้นะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าสภาพโครงสร้างนะเดิมๆเลยนะ ใครหาอยู่นะ ตัวสีขาวแล้วก็ตัวท็อปไมล์น้อยนะ จัดคันนี้ได้เลยเบาะฝั่งนี้ไม่มีฉีกขาดสภาพเบาะสวยใหม่กริบ มือเปิดเป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในนะ เริ่มกันตั้งแต่แผงประตูเลย สำหรับแผงประตูนะกระจกก็จะปรับลงออโต้นะคะ2บานหน้าไปเลยนะตัวพวงมาลัยจะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียง ผ่านบนตัวพวงมาลัยได้เลย รับสายวางสายได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมี cruise control ให้ กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะคะ พร้อมกับปุ่ม push start แบบนี้นะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไป 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบสัมผัส touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ แล้วยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์นี้ก็จะปรับความเย็นแบบออโต้เลย แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบๆเลย คันนี้ได้เป็นเครื่อง 1,800 นะ ได้เป็นตัวท็อปด้วยหากใครสนใจก็โทรเบอร์มาได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ ลูกค้าเป็นตัวเบนซินล้วนไปเลยนะ แล้วก็ดูสภาพห้องเครื่องนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมนะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ไม่มีถอด ไม่มีแกะ รอยแต้มสีเดิมโรงงานอยู่ครบเลย สภาพห้องเครื่องนะคะ สะอาดแบบนี้เลย คราบน้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีซึมนะ นี่สภาพเดิมๆ คานด้านหน้าไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมานะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อต ฝากระโปรงนะเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะสติกเกอร์มอกนะคะ อยู่ครบในสภาพที่สมบูรณ์นะไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะคะ พี่ๆค่ะ สำหรับคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยได้เป็น Honda Civic FC นะคะ 1.8 ตัว EL ได้รถปี 2021 นะคะ กับราคา 649,000 บาทนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจหรือกำลังตามหาอยู่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ